เอิ่มก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ในวันนี้นะทุกคนเราจะมาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์กันเหมือนเดิมนะครับผมก็ในวันนี้นะครับเป็นเซิร์ฟที่มีชื่อว่า KyoMon นะครับก็เป็นเซิร์ฟโปเกมอนนะครับผมนะโอเคอันนี้ผมก็เข้ามาในหน้าเซิร์ฟแล้วนะครับผมใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะครับนี่คือ spawn นะน่าจะเป็น spawn ของเซิร์ฟนะครับก็เมื่อเข้า spawn มาก็จะมีเจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็น free item นะทุกคนก็สามารถรับ free item ได้ที่ตรงนี้เลยรับมาเยอะเลยทุกคนอ่าก็คือเรารับได้ตามที่เราแบบว่าต้องการเลยเพราะว่ามันมีไม่จำกัดนะครับทุกคนอาหารก็ฟรีได้ดีนะทุกคนไม่ต้องแบบ ไม่ต้องไปเสียเวลาทำฟาร์มนะครับ อ่ารับของกันก่อนโอเคอันนี้คือใครเอ่ยน้องเมอรี่ขายกล่องสุ่มโปเกมอนธรรมดาเหรอต้องใช้ แปดหมื่นห้าพัน coin ซึ่งเรา เราไม่น่ามีเราไม่น่ามี แปดหมื่น coin นี่คืออะไรอ่ะมีโอกาส drop นี่เหมือนจะเป็นที่เก็บเลเวลนะครับที่เก็บ อี วี เนาะก็จะอยู่ตรงนี้เหรออ๋อก็คือเก็บได้ตามเจ้าพวกนี้เลยนะครับถ้าใครที่อยากจะมาเก็บค่าพลังเนาะทุกคนก็เซิร์ฟนี้นะครับถ้าเรากด shift แล้วก็ตัว F นะครับก็จะเป็นการเปิดเมนูนะครับก็จะมี spawn นะครับแล้วก็มี shop token นี่คือร้านค้าโทเค็นเหรอโอ้มีร้านค้าโทเค็นก็จะมีหลายอย่างนะครับก็จะมีร้านขายยศด้วยนะอ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูใหม่นะครับอ่าจะมีร้านขายยศร้านขาย item ขายของสุ่มนะครับแล้วก็ขายพวกนี่คือ protect ป้องกันบ้านนะครับผม อ่าไหนมีอะไรอีกนะมีร้านค้าปกติโอเคเราจะไปร้านค้าปกติกันก่อนอ่าโอเคอ๋อนี่คือถ้าเราจะจ่ายเงินต้องทำอย่างนี้เหรออืมก็ซื้อที่นะครับคำสั่ง withdraw จำนวนเงิน ดูซิอ๋อนี่คนอ๋อถ้าเราอยากได้เงินเป็นเหรียญก็คือต้องมาต้องพิมพ์คำสั่งนะครับแล้วก็สมมตินี่สามหมื่นใช่ปะก็ถ้าสมมุติว่าเราโอเค เราก็ซื้อได้ใช่ปะจริงด้วยทุกคนอ๋อนี่คือวิธีการซื้อของนะครับอ๋อนี่ร้านขายยาขายยาโปเกมอนนะครับก็ไม่มีอะไรมากนี่มีขายอุปกรณ์ตกปลาด้วยนะกูสลอสแปดพัน ซื้อเลยทุกคน พอดีว่าเรารวยปึ๊บอ่านี่ก็เบ็ดตกปลาใช่ปะอ๋อมันแตกมันแตกต่างจากเบ็ดตกปลาแบบปกติยังไงนั่นใครอ่ะอ๋อมันต้องดูตรงนี้เหรอ เฮ้ยทำไมผมมันตกยากมากเลยอ่ะ ตกยากนะทุกคนนะ ผมก็ตกไม่เป็นเหมือนกัน <laughs> โอเคนี่ที่เก็บเป็นโปเกมอนซึ่งเราเพิ่งไปมาเนาะนี่เป็นรักษาโปเกมอนก็คือโปเกมอน center นี่ถ้าโปเกมอนเราตายก็มารักษาที่นี่ได้นะครับ อ่าต่อไปเป็นตลาดของเซิร์ฟเวอร์เหรออืออ๋อมีมีตลาดหลายอย่างนะมีตลาดอาหารด้วยอ๋อคือเราสามารถขายแล้วก็ซื้อที่นี่ได้เลยนะครับอืมอืมอืมระบบระบบดีนะครับ Random Home สมมติที่หาบ้านยังยังไม่ไปอ๋อแต่ทุกคนลืมบอกมีอีเวนต์นะทุกคนก็สามารถเข้าเซิร์ฟมาเล่นอีเวนต์กันได้นะจ๊ะแล้วก็จะมีพวกยศต่างๆนะก็ยศแต่ยศก็ความสามารถไม่เหมือนกันนี่มี quest ด้วยแฮะเป็นรูปกอบลินสามารถรับได้ที่ quest tower เลยอ๋อเออเราต้องลงไปยังไงอ่ะหัวใจของโบล่าฮัลโหล ฮัลโหลนกอ้วนเพชรแมงมุมสุดเท่อ๋อนี่คือที่แลก quest นะครับอืมก็คือต้องเอานี่มาแลกสามอันก็จะได้ spider ต่อไปเป็นเอ่อระบบสุ่มโปเกมอนทั้งเซิร์ฟต้องเรียกว่าสามสิบโอเคฉันยังไม่เรียกว่าสามสิบแน่นอนระบบขายโปเกมอนขายแล้วจะไม่สามารถนำกลับมาได้อุ้ยเดี๋ยวซื้อโปเกมอนคนอื่นดีไหมอ๋อรู้สึกว่าเราต้องมีโปเกมอนเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับในการขายเนาะซึ่งตอนนี้เรายังขายไม่ได้นี่คือที่เช็ค อี วี นะครับก็มีตลาดเซิร์ฟเวอร์ด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปซีไม่น่าไม่น่าจะว้าไปได้นั้นเราไปสุ่มสุ่มกล่องกันดีกว่าทุกคนเผื่อเราจะได้โปเกมอนแบบ rare ๆนะครับ หนึ่งพัน โทเค็นเลยเหรอได้ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรเอ่ยได้มิวทุกคนมันได้มิวนะครับแป๊บนึงแป๊บนึงเราเราจะเลื่อนยังไงอะชาไม่เลื่อนนายกลับมาก่อนลูกผมได้มิวนะครับเป็นมิว shiny ด้วยนะไม่ได้ตัวสีชมพูปกติเป็นตัวสีฟ้าแล้วก็มีเอฟเฟกต์ดาวด้วย มิว สวัสดีมิวน่ารักจริงๆเดี๋ยวเราจะไปสุ่มอีกดีกว่านะครับอ่าวิชดาว หนึ่งพันเยอะๆเลยทุกคนเยอะๆเลยเออนั่นแหละเราก็จะมาสุ่มโปเกมอนกันนะครับคือไม่คิดจะแบบ <laughs> ไม่คิดจะทำอย่างอื่นบ้างนอกจากสุ่มโปเกมอนโอ้สามารถซื้อยศได้ด้วยทุกคนยศนี้ หนึ่งพันห้าร้อย โทเค็นอืมผมซื้อได้สบายนะครับแต่เราจะไม่ซื้อนะเพราะว่าไม่ใช่เงินผมเป็นเงินของเซิร์ฟอีโอเคเรามาสุ่มต่อดีกว่าอ่าทำไมฉันอยากกดซื้อได้แบบกดซื้อได้แบบทีเดียวทำได้ปะเออไหนได้ตัวอะไรทุกคนเรามาดูกันดีกว่าได้ซาลูดีตัวอะไรอ่ะนี่คือโปเกมอนตำนานเหรอผมไม่รู้จักนะครับใครรู้จักก็คอมเมนต์กันมาด้วยนะอ่าสุ่มต่อดีกว่าอ่าได้เป็นเลกิกัสนะครับผมเลกิกิกัสอ๋อนี่ก็เป็น shiny กันเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราจะสุ่มให้หมดเลยดีกว่าทุกคนสุ่มให้หมดไปเลยสุ่มให้หมดไปเลยเพราะว่าเงินเราเหลือ <laughs> อ่าถ้ากดปิดจะเกิดอะไรขึ้นอ๋อจะได้เลยอ๋อนี่เราได้เลกิสตีลนะครับก็เป็นสายเดียวกับไอตัวเมื่อกี้นะครับไอเลกิกัสอะไรอะตรงนั้นมีตัวอะไรด้วยมังกรสุ่มได้แล้วเนี่ยไซกาดอ๋อขี่ได้ไหมอะขี่ได้ด้วยทุกคนว้าวสุดยอดไปเลยฉันสามารถขี่ไซกาดได้ด้วยอืมสุดยอดสุดยอดโอเคเดี๋ยวมาได้แล้วที่เราต้องไปลงเราลองไปลง dungeon เนี่ยไหมทุกคนลง dungeon อ่ะแบบเผื่อแบบ ทำไมมิวมันตามอย่างนี้ได้ที่นี่ลึกสุดของ Quest Tower คือ dungeon ที่หนึ่งเอ่อต้องลงไปเหรอ โอ้แล้วตายเสียเงินด้วยเหรอโอ้โห สงสัยผมต้องใช้ชีวิตแบบว่า ระมัดระวังกว่านี้แล้วชิ้นส่วนโจรถ้ำหินตีบวกอะไร พี ซี Camp เหรออุ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ นี่คือเราต้องสู้กับเขาเหรอ อ๋อนี่คือเหมือนเราต้องสู้กับโจรถ้ำนะครับไม่ใช่การสู้กับโปเกมอนนะหนีก่อน ไอโจรถ้ำโอนมีกอบลินด้วยทุกคนโอเคเซิร์ฟนี้ก็คือเป็น เอ็ม เอ็ม โอ ด้วยนะครับไม่ไม่ใช่แค่แบบว่าโปเกมอนนะทุกคนคือเป็นโปเกมอนผสม เอ็ม เอ็ม โอ คือแบบว่าสามารถต้องฟาร์มของมาแบบมาสู้เจ้าพวกนี้ด้วยทุกคน โอ้โหนี่เราเจอบอสเลยเหรอเอ้ยบอสฆ่าง่ายมาก ก็สู้ได้นะครับก็ไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้ยากไปอ่ะทุกคนนี่ก็เก็บชิ้นของชิ้นส่วนของแล้วก็ ไปแลก item quest ได้นะครับอะไรอะไร อะไร อะไรอะไร อะไรเฮ้ยหนีก่อนหนีก่อนฮึบอ่าเป็นไงเลือดครึ่งหัวใจก็เฟี้ยวได้ โทษทีไอ้น้องอุ้ยมัน lag ทุกคนมัน lag ทุกคนเราไปที่อื่นกันดีกว่าครับอ่าเราไปลองไปโลกสร้างบ้านปะอ๋อเหมือนหลุดมาอยู่ในโลกโปเกมอนที่นี่ที่ไหนกันเนี่ยเหมือนจะไม่ใช่โลกเรานะกด M เพื่อดูแผนที่เหรอ ไม่น่าใช่ กดตัว N อ๋อมี quest ด้วยแฮะ เมื่ออ๋อมันจะมี quest ต่างๆให้เราทำด้วยนะครับเหมือนเป็นเนื้อเรื่องเหรอ เออเจ๋งเจ๋งเจ๋งนี่คืออะไรอะ เหมือนจะเป็นใบอะไรสักอย่าง มีต้นไม้สีแดง ต้นไม้สีแดง มันดอกไม้อะไร ดอกไม้โอปกติ ผมมีตาของกอบลินด้วยแฮะ อืมโอเคโอเคโอเคมีอะไรให้เรา เล่นบ้าง น่าสนใจอ่าระบบขายโปเกมอนโอเคเรายังไม่ได้ไป เราขายโปเกมอนดีไหมทุกคนนี่ฉันขายตัวนี้ในราคาสิบบาทเฮ้ยทุกคน อ๋อขายด้วยทุกคนก็คืออ๋อเหมือนมัน เหมือนเขาจะคำนวณราคาให้เราเองอะตัวนี้ราคาหมื่นโอ้โหหมื่นสองฉันไม่ขายแล้วนะ ราคาหมื่นสอง แพงไปทุกคน อ่านี่ก็คือ ถ้าวางอย่างนี้คือเราจะแบบว่าจะไม่มีใครเข้ามาหาเราได้นะครับในพื้นที่สิบบล็อกเนาะ อ่าอย่างเงี้ยทุกคนแล้วก็ทับ set home ใช่ปะอ่าตอนนี้คือถ้าเราทับ home คือเราจะ warp ไปที่บ้านอ่าใช่ด้วยครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอพาโปเกมอนของผมแบบว่าไปแบบต่อสู้กันแล้วกันนะครับ ผมอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไง โอเค มิวฉันเลือกเธอ ไปตอนนี้เราเจอกับชานซีเป็น shiny เหมือนกันนะครับ เราจะดูว่า skill ไหนที่มิวทำได้ดีซึ่ง มิวไม่มีอะไรเลยอ่ะโอ้ยแต่มิวตีแรงมากแล้วมันก็ตีมิวไม่เข้าเลยทุกคนอ่าพอดีใช่เป็นโปเกมอนตำนานนะนะตัวเดียวยังไหวอ่ะทุกคนเอ้ยเหมือนมันจะฮิวเรื่อยๆไงก็ไม่รู้ทุกคนเราใช้ท่าอื่นดูบ้างซาลูดิอ่าเราใช้ท่าไหนดีทุกคน Scratch ตำนานจริงไหมเนี่ยทำไมมีแต่ท่าแบบแปลกๆท่าแบบว่าเหมือนโปเกมอนเริ่มต้นโอเคชนะมาดิโอ้ยคือตัวนี้แรงอยู่นะทุกคนคือไอ้ฝั่งนู้นคือไม่มีโอกาสได้ฮิวเลยจ้าซี โอ้โหโหดแล้วก็เร็วด้วยนะตัวเนี้ยคือมันคือเขามีโปเกมอนกี่ตัวเหมือนจะมีไม่จำกัดเลยฮะทุกคนอ๋ออ๋อจบแล้วนะครับก็ easy win นะครับผมก็นะครับสำหรับเซิร์ฟ KyoMon นะครับก็ใครอยากเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับก็มีกิจกรรมมากมายแล้วก็แหวกแนวทุกคนเหมือน MMO ผสมแบบว่าโปเกมอนนะครับผมใครอยากเล่นก็คอมเมนต์กันมานะครับเอ้ยไม่ใช่คอมเมนต์สิผมจะทิ้งลิงก์สามสองหนึ่งใครอยากเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมขอลองขี่มิวได้ปะมันขี่ได้ไหมอะตัวเล็กไปขี่ไม่ได้แฮะตัวตัวนี้ขี่ได้ไหม ขี่ได้ ผมว่าจะขี่ไปหามังกรหน่อยอะแต่ก็ไม่เป็นไรนะ นะครับ